สวัสดีครับ บริษัท MC Machine Trade และบริษัทในเครือขอแนะนำ ถัง ฉีดโฟมสำหรับงานคาร์แคร์ ถังตัวนี้มีความจุ 80 ลิตร ใช้ร่วมกับน้ำยาล้างรถ เป็นอุปกรณ์สำหรับฉีดโฟมล้างทำความสะอาดรถนะครับ ก็ เป็นตัวถังเป็นสเตนเลสเกรด 304 สามารถทนแรงดันได้ถึง 90 ถึง 100 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ เกรด 304 คืออะไร เรามาดูนะครับ ผมแม่เหล็กดูดตัวนี้เป็นสเตนเลส 201 นะครับ ตัวนี้เป็น 304 นะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติด ก็ ในท้องตลาดที่ผลิตออกมาขายกันมีตั้งแต่ถังเหล็กสเตนเลส 201 และ 304 ตัว 304 เป็นสเตนเลสเกรดดีที่สุดคือ ไม่เป็นสนิม ก่อนที่เราจะสาธิตการใช้งานจะมาขอแนะนำส่วนประกอบต่างๆก่อน ตัวแรกคือปืนฉีดโฟม ตรงปลายปืนจะเป็นแบนๆเหมือนปากเป็ดนะครับตอนนี้เราประกอบไว้แล้ว ประกอบเข้ากับสายฉีด เป็นสายเนื้อ PU สาย ธรรมดาตัวนี้ไม่ต้องทนแรงดันสูงนะครับ ตรงปลายทางน้ำออกมีก๊อกปิดเปิดในขณะที่เราต้องการปิดชั่วคราวนะครับ สามารถ ผ่านก๊อกตัวนี้ได้ ตรงกรวยตรงนี้เป็นที่โหลดน้ำแล้วก็น้ำยา ตัวน้ำยาโฟมนะครับ ก็โหลดเข้าทางนี้ ส่วนทางด้าน ข้างเป็น วาล์วปรับแรงดัน เราสามารถปรับแรงดันที่ใช้งานซึ่ง แรงดันที่เหมาะสมที่สุดกับน้ำยาที่เราจำหน่าย ก็ ฉีดที่แรงดัน 5 ถึง 6 กิโลนะครับ หรือว่า5 ถึง 50 ถึง 60 บาร์ ส่วนตัวข้างจะเป็น safety valve นะครับ ในกรณีที่แรงดันเราเผลอเลยเนี่ยแรงดันเยอะเกิน ก่อนที่จะเกิดความเสียหายก็จะมีการ มีลมออกมานะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้อยู่ประมาณ 50 นะครับ ก็สามารถ ขันสกรูข้างล่างข้างบนตั้งได้นะครับ ทีนี้เราจะสาธิตเลยนะครับ ว่าทำงานยังไง แรงดันมีพร้อม กระป๋องโฟมน้ำยาเราใส่ลงไปแล้วนะครับ ผสมไว้แล้วทดลองฉีดก็ หนึ่งกระป๋อง กับใส่น้ำไปประมาณตรงนี้ แล้วก็ น้ำยาฉีดโฟม หนึ่งกระป๋องก็จะได้สัดส่วนประมาณ 40-50 ลิตร ต่อน้ำนะครับ โอเคพ่นเลยครับ ดูนะครับว่าการสร้างโฟมออกมาสวยนะครับ หลังจากที่เราพ่นโฟมเข้าไปที่ผิวรถได้เต็มแล้วก็รอสักพักหนึ่งให้ เนื้อโฟมที่เห็นขาวๆเนี่ยจาง เหมือนกับน้ำใสๆนะครับก็ ล้างด้วยน้ำแล้วก็เช็ดผ้าเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับก็ไม่ต้องออกแรงมากสิ่งสกปรกที่ฝังอยู่ติดกับที่สีเนี่ยจะหลุดมาพร้อมกับ โฟมที่ไหลลงมาที่เราเห็นนะครับ ก็หากลูกค้ามีข้อสงสัยกำลังจะเปิดกิจการคาร์แคร์ เห็นเขาใช้ ถังโฟมก็ไม่ทราบว่าวิธีใช้งานใช้ยังไงนะครับดูคลิปตรงนี้แล้วก็จะเข้าใจว่าวิธีการทำยังไงหรือมีข้อสงสัยประการใดก่อนที่จะสั่งซื้อก็สอบถามเข้ามาได้ ทีมงานจะ ตอบคำถามให้ท่านจนท่านเข้าใจแล้วค่อย ตัดสินใจนะครับว่า จะเลือกใช้อุปกรณ์ประเภทไหนเหมาะสมกับธุรกิจของท่านขอบคุณครับ